การยืนยันบัญชี ในการยืนยันบัญชีของคุณทั้งหมด คุณต้องทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ ยืนยันตัวตนของคุณ ยืนยันว่าคุณคือเจ้าของบัตรธนาคารที่คุณกำลังใช้สำหรับธุรกรรมในบริการของเรา การยืนยันตัวตน ในการยืนยันตัวตนของคุณ คุณต้องแสดงสแกนหรือภาพถ่ายของหนึ่งเอกสารต่อไปนี้ หนังสือเดินทาง เฉพาะหน้าที่มีภาพถ่ายของคุณเท่านั้น บัตรประชาชน ทั้งสองด้าน ใบขับขี่ ทั้งสองด้าน เอกสารที่จำเป็นสำหรับการยืนยันตัวตนของคุณ เอกสารต้องแสดงชื่อและภาพถ่าย เอกสารต้องเป็นปัจจุบันยังไม่หมดอายุ การยืนยันบัตรธนาคาร ในการยืนยันความเป็นเจ้าของของบัตรที่คุณกำลังใช้สำหรับธุรกรรม คุณต้องแสดงสแกนหรือภาพถ่ายทั้งสองด้านของบัตร ข้อกำหนดสำหรับการแสดงบัตร บัตรต้องมีชื่อของคุณ บนด้านหน้าและด้านหลังของบัตร ตัวเลขบางส่วนควรถูกปิดบัง 6 หลักตามที่แสดงในตัวอย่าง ด้านหลังรหัส CVV ต้องถูกปิดบัง โปรดทราบว่าคุณต้องเปิดให้เห็น 6 หลักแรก และ 4 หลักสุดท้ายเท่านั้น ตัวเลขที่เหลือและรหัส CVV ควรถูกปิดบัง คุณสามารถอัปโหลดภาพถ่ายหน้าจอได้ 2 ครั้ง เพราะระบบจะถามหาด้านหน้าและหลังของบัตร ข้อกำหนดทั่วไปสำหรับการอัปโหลดไฟล์ทั้งหมด ต้องแสดงเอกสารสำเนาสีเท่านั้น เอกสารในภาพถ่ายต้องอยู่ในตำแหน่งด้านหน้า เอกสารต้องไม่ถูกตัดแต่ง และขอบทั้งหมดของเอกสารสามารถมองเห็นได้ รูปภาพไม่ควรเบลอ และข้อมูลต้องชัดเจนและง่ายในการมองเห็น เอกสารไม่ควรถูกปิดบังด้วยวัตถุหรือแสงสะท้อน ขนาดของไฟล์ที่อัปโหลดต้องไม่เกิน 8 เมกะไบต์ อนุญาตให้ใช้รูปแบบต่อไปนี้เท่านั้น JPEG PNG คุณสามารถตรวจสอบสถานะการยืนยันของคุณได้ในบัญชีของคุณ